สวัสดีครับผมเจโอครับ
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
ผม
FC แฟนช่องทีมงานบุญพารวยทุกช่องค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ดีใจน้ำไหลให้ว่าโทรศัพท์บ่ขาดเจนขาดสายโทรมาขอเข้ากลุ่ม
ค่ะ
แอดมิน
ค่ะ
แต่ว่า ให้ว่าเลขงวดนี้เนาะก็เป็นงวดที่5เลขหลังกล่องเฮานี่เนาะให้ว่างวดนี้แห้งจังเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ หาจังไหนหกแล้วนี่ค่ะ
หกเนาะ
หก
หกเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เข้าทั้ง51ตรงๆแล้วก็3663
นี่งวดนี้เป็นงวดที่หกค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ให้ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่
เขาตัวเน้นอยู่ค่ะ
เข้าตัวเน้นเลยชุดเน้น
ค่ะ ค่ะ
มันต่อไปแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับFC ผู้เพิ่นติดตามทั้งช่อง YouTube
ค่ะ
เนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ตัวเลขนะเพิ่นก็โทรมาถามหลายอยู่ผมก็บ่กล้าบอกไปคือกันผมก็เลยบอกว่าไปเข้าทั้งกลุ่มเจอูเด้อ แต่ว่า FC ลางคนเพิ่นก็ ติติ่งมาอยู่บอกว่าโอ้ยว่าคันเลขเข้านี่เป็นหยังคือพากันอยากเฮ็ดแต่กลุ่มเนาะคือพากันอยาก ปล่อยแต่ในกลุ่มเนาะหาแต่เงินเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าในส่วนนี้นี่มันเป็นจังไดลองเว้าสู่ FC เฮาฟังแหน่เจอู
ก็ขอโทษ FC หลายๆเด้อค่ะเพราะว่าเลขอันนี้เพิ่นกำชับมาว่าบ่ให้ออกช่องแหมค่ะ เจอุพะเฮงก็เดี๋ยวโตนอยู่เดี๋ยวโตน FC นั่นเดี๋ยวโตนหมดทุกคนล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเคยเบิ่งเคยเห็นเคยได้เนาะบัดนี้เพิ่นบ่ให้ออกแหมค่ะ ก็ขอโทษหลายๆเนาะขอโทษหลายๆ
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นโทรมาตั้ง 3-4 เทื่อเพิ่นบอกว่าอย่าเอาเลขไปออก YouTube เด้ออย่าเอาไปลงเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้แม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่นว่าอยู่ค่ะพอเลขออกปุ๊บเพิ่นก็โทรมาเลย
บ่
ค่ะ บอกอย่าไปเอาออกนะเพิ่นก็บอกอยู่ จักสิว่าไหนแต่ว่าทั้งไอ้ FC แฟนช่องของทุกๆช่องของทีมงานเฮาน่ะก็โทรมาอยู่
ค่ะโทรมาหลายอยู่แต่ว่าเฮาก็
โทรมาว่า อยากได้ขอแหน่บอกแหน่บอก
เออ
แต่ว่าทั้งเจ้าอูก็บอกบ่อยากผิด
อ่า
เพราะว่ารับปากเพิ่นมาแล้วจังซี่นะ
บ่อยากผิดคำเว้าวันต่อไป
แม่นค่ะ
เทิงเหลือตัว FC ก็ปานนั้น
แม่นเดี๋ยวโตนอยู่บอกแม่แหน่บอกน้องแหน่ผู้บ่มีสิเฮ็ดจังใดอยู่เทิงผู้มาผู้ด่าอยู่ในช่องก็มีค่ะด่าหลายอยู่
ผู้ เทิงผู้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บ่มีเงินมีทองเพิ่นก็อยากได้โชคได้ชัยเนาะ
นั่นล่ะผู้เพิ่นบ่มีน่ะจ้า
จักสิเฮ็ดจังได
จ้า
ทั้งช่องเฮานี่ทั้งทีมงานเฮานี่ว่า
จ้า
น้ำท่วมมาอยู่เลาะคอหอยนี่
น้ำอยู่ละนี่ล่ะค่ะ แม่นอยู่อย่ามันมาออกปากค่ะ
น้ำท่วมปาก
แม่นค่ะ
อั้นคออยู่นี่ทั้งเตือนทั้งเปลี่ยนจังไดมันเนี่ยมันอั้นจอจรออยู่คอนี่อยากบอก
ค่ะ ค่ะอยากบอกค่ะค่ะ
ทั้งเหลือตนกัน นะ แต่ คือว่าน่ะมันก็นั่นบ่ได้เนาะงวดสิมานี่จักเพิ่นสิว่าจังได
ค่ะ
ก็ถ้าเบิ่งเนาะแต่ว่านี้มี
ค่ะ
FC ส่วนหนึ่งเพิ่นก็โทรมาตอนนี้ทั้งเจียนน้อยเพิ่นก็รับโทรศัพท์อยู่ว่าโทรมาบ่ขาดเสียขาดสาย
ค่ะค่ะ
เพิ่นอยากเข้ากลุ่ม บาดนี้ในส่วนของกลุ่มเฮาเนี่ย ยังรับเพิ่มเติมบ่ครับเจ้ครับ
อ๋อกะยังรับอยู่ค่ะว่าสิรับอีกจัก200คนเท่านั้นค่ะ
โอ้
จำกัดแค่200คนค่ะ
ในกลุ่มเนี่ย
ค่ะในกลุ่ม
สิรับอีกจัก200คนเนาะ
ค่ะค่ะ
จำกัดไว้ตอนนั้น
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อสิ บ่ให้มันดูแลยากมันต่อไปถ้ามันหลายหลายดูแลยากทีนี้ในกลุ่ม
ค่ะค่ะ มันก็แม่นอยู่ค่ะ
ทั้งผู้โทรในกลุ่มกับปานนั้น
ค่ะ
ทั้งผู้ ให้ว่า
สนทนาอยู่ในกลุ่ม
โอ้
วุ่นวาย แบบว่ามันคนหลายคนเนาะค่ะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเพิ่นก็อยากรู้แหมค่ะ
ให้ว่าห้ามก็บ่ฟัง ครับ ครับ ครับผม
เพิ่นอยากรู้ทั้งเฮาก็จักสิเอาไปจั่งใดแน่นะผู้นั้นโอ้ยให้ว่าซ้อนกันสายเป็นพลวันอยู่นี่แหมค่ะ
ครับผม เพิ่นฟ้าวเพิ่นอยากฮู้อยากน่ะ
เพิ่นอยากรู้ค่ะ แต่ว่าคือนั่นได้แท้คือนั่นบอกแท้อยู่แต่ว่าเฮาก็บ่รู้เนาะเพิ่นบ่ส่งมาเฮาก็บ่ได้เดะ
แต่ ครับผม คือว่างวดนี้คือว่าได้เบาะแสมาว่า สิให้โชคเร็วกว่าปกติว่าจั่งซั้นบ่
ก็ ว่าจั่งซั้นล่ะค่ะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นบ่กำหนดมื้อแหมค่ะซุเที่ยวเพิ่นกำหนดมื้อ
บ่กำหนดมื้อ ครับผมคือมั่นใจแล้วค่อยปล่อย
แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นบ่กำหนดมื้อแหมค่ะ
ครับผม มั่นใจแล้วปล่อยเลย
ก็เพิ่นว่าจั่งซั้น
คือได้ตัวเลขมาแล้วปล่อยเลย
ค่ะ
อื
ก็
ม
คือของงวดนี้เนาะคันเฮาสิเว้าสู่ฟังก็คือมื้อคืนวันที่31นี่เนาะประมาณ2
ตามที่เบ็ด
ทุ่ม
ค่ะ
เพิ่นให้มาน่ะ
เพิ่นให้มาน่ะ
แม่นค่ะ เทิงมานี่ FC ลูกกลุ่มมันก็โทรมาได้แล้วไปอยู่โอ้ยใจสิขาด
อืม
เฮาก็ได้เฮาอยากบอกนะเฮาก็อยากฮู้อยากให้เพิ่นเห็น
อืม บอกจั่งใดเฮาก็บ่ทันได้มาคือกันจักสิเอาหยังมา
หั่นละ
เออจัก
บอก
บ่มีแนว
สิเอาหยังมาบอก
อืม
บอก
ติ
เออเอา
พอดีได้มาก็ ให้ไปทันทีเลยแจกจ่ายไปทันทีเลย
ค่ะ
ก็ให้สรุปว่าคันผู้อยากได้ตัวเลขเนาะอยากรู้ข่าวสารตัวเลขเรื่องเลขหลังกล่องนี่เนาะ
ค่ะ
ก็โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี่หรือว่าสิพิมพ์QR code แอดไลน์เข้ามาเนาะขอเข้ากลุ่มเข้าหยังมาทางกลุ่ม JU นี่ล่ะแล้วก็เข้ามาก็สิได้แนวทางตัวเลขก็สิได้ ตัวเลขที่ ทั้ง ตัวเลขหลังกล่องนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
สิช้าสิเร็วอันนั้นก็อันนี้เฮาก็บ่การันตีว่าสิเป็นวันที่เท่าใดเนาะแต่ว่าบัดนี้ถ้าเพิ่นให้มาเร็วเฮาก็ปล่อยเร็ว
ค่ะ
เฮาก็ให้กันเร็ว
ค่ะ
เนาะแต่ว่า ทางนี้ทางนั้นนี่เฮาขออนุญาตบ่ปล่อยทาง YouTube เด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นกำชับมาเด็ดขาดวันต่อไป เพิ่นกำชับมาเด็ดขาดเพิ่นบอกว่าเพิ่นย้านเฮามาปล่อยทาง YouTube แล้ว ตัวเลข เพิ่นสิบ่ให้มาอีกจังซี่นะครับผมอันนี้ก็ต้องเข้าใจทั้งทีมงานนำแน่เด้อครับอีพ่ออีแม่ ต่างคนก็ต่างเห็นใจกันล่ะ บ่แม่นว่า เลขเข้าแล้วอยากมาเฮ็ดกลุ่มเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันนี้บ่แม่นครับพ่อพี่น้องเด้อให้เข้าใจตามนั้น ส่วนเจอูนี่ผมก็มั่นใจเหลือเกินว่า เจอูเนี่ยอยากปล่อยปานหยัง
แต่ว่าเดี๋ยวขอเว้าเรื่องหนึ่งนำได้บ่ค่ะ
เอาเว้าตัวเดียว
บอกจากประชาสัมพันธ์แหมค่ะ
เอาประชาสัมพันธ์
ตอนนี้นะที่เพิ่นให้มาสร้าง ที่เพิ่นให้เลขตัวเลขมาเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดสถานธรรมนำแหมค่ะ
โอ้
ค่ะ
ความหมายเนี่ย ไอ้เรื่องของเรื่องนี่เนาะเพิ่นให้เลขมาเพิ่นอยากอนุโมทนาบุญด้วย
นั่นล่ะ
สร้าง กำมื้อนี้ผมก็ ที่ตังที่เจอูให้มาผมก็ซื้อปูนเนาะ
ค่ะค่ะ
ผมซื้อปูนซื้อ ทรายซื้อหิน
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหม่องวางพระประธานอยู่
ค่ะ
FC เพิ่นเอาพระประธานใหญ่มา
ห้องน้ำแล้วเหรอบ่
ห้องน้ำแล้วแล้วแต่ว่าสียังบ่ทันทา
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แล้วอยู่บ่ทัน
เข้าได้แล้ว
เข้าได้เรียบร้อย
สมบูรณ์
เข้าแล้วแล้วประตูอิหยังติดเรียบร้อย
แล้ว อ๋อป้ากุลสิลองไปเข้าเบิ่งอยู่
นั่นล่ะคือ
<laughs> บ่ได้ลงไปจักเที่ย
สาเหตุที่ จังซี่นี่ก็คือเฮาก็ ไปเฮ็ดบุญนำกันล่ะเอาง่ายๆเฮาไปเฮ็ดบุญนำกันสร้างสถานธรรมใหม่ซึ่งเพิ่นยังบ่มีหยังเลยเด้
ค่ะ ค่ะ
ให้ว่า พระประธานมาตั้งไว้ขี้ดินโคโจดอยู่เนาะ
แกมาแล้วแม่นบ่มื้อนี้
แกมาแล้ว
อ๋อ
ทางบ่มีหม่องตั้งบัดนี้เจอูก็เลยว่า มันเปลี่ยนจังซี่มันบ่เหมาะ
อ่า
บ่เหมาะสำหรับเสียพระประธานมาตั้งไว้ซี่ เจอูเพิ่นก็เลย
มุงหลังคาก็บ่ทันได้มุง
บ่
อิหยังก็บ่ทัน
วางไว้
ยังบ่มีหยังจังแนวมีแต่ห้องน้ำเดี๋ยวนี้นะ
อิหยัง อ๋ออ๋อก็ว่ายังไคอยู่มันมีห้องน้ำ
น้ำไฟก็ยังบ่มี
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นหยังเพิ่นล้าง
ค่ะ
ห้วยมันอยู่ใกล้อยู่ตัก
<laughs> ต้นจุดรถบ่
บ่ห้วยอยู่ใกล้อยู่เด้
เออหิวแล้ว
ก็คือตักจากห้วยนี่ล่ะ
กติดห่วย
โอ้
มาเทไว้ในห้องน้ำ
ค่ะ
เออๆใครอยู่ดอกมีลูกน้องหลายอยู่
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่มาอยู่นี่ก็คือ พระโหราศาสตร์เนาะตาทิพย์นั่นล่ะ
อา
ค่ะ
ให้ว่า FC ก็ตามลังมาหลาย
อา
มาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นน่ะนะ
แม่น
ลังไหลมาดูดวง
อา
ผู้ใดก็อยากมีแต่ดูดวงคือดูแม่นคักแน่แต่ว่าแม่นตาเห็นว่าซั่นลางคนบ่แม่นมาแต่นั้นนี่ภาคใต้สุดก็มา
แม่นค่ะ โทรมาเอาเบอร์โทรอยู่หลายอยู่
พุ่นน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะพระโหราศาสตร์ตาทิพย์ กะเดี๋ยว ผู้ใดมีโอกาสแวะเวียนมาก็ค่อยแวะเวียนมาทางสถานธรรมใหม่ก็สิได้มาเห็นความเป็นอยู่ของเพิ่นปฏิว่าแอด เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีมันคันมาเห็นแล้วสิน้ำตาสิไหลเลย ว่าเพิ่นอยู่ได้จังไดทั้งๆที่บ่ทันมีหยังเลยเนี่ยอยู่ได้จังไดพระก็ได้
อา
ฝนตกกะเปียก
พระก็มีแต่พระเฒ่าๆ
ค่ะ
อืม
ฝนตกกะเปียกลมมากะลบกว่าไผ
เปียงตัว ครับผมแล้ววันนี้ ผู้ที่นอนเฝ้าอยู่ตอนนี้จะกางเต็นท์นี่
อืม
บางมื้อสองมื้อนี่เห็นว่าเต็นท์เปียกเบิดก็อยู่ในเต็นท์นะนั่งอยู่ในเต็นท์
บัดนี้สิเซาฝนสิเซาตกอยู่ดอก
วันนี้หนาวดิบัด
ครับ
สิไคอยู่บัดนี้สิหนาวเดะบัดนี้
กะอันนี้ก็เป็นที่มาของเลขหลังกอง
ครับผม
เพิ่
ค่ะ
ที่เพิ่
นให้มา
เพิ่นให้มา
นให้มานี่เนาะ
เพิ่นให้เฮามา
แม่นค่ะ
อ๋อ
ซื้อซื่อๆเดะอา
เพิ่นอนุโมทนาบุญมานำ
ก็ เพิ่นอนุโมทนา
อา อา
ให้เนี่ยที่ให้มาน่ะ
อ๋อ
คือให้เพื่อว่าสิเอานำ
มาเห็นมาสั่ง
หม้องนี้ล่ะไปเฮ็ดสถานธรรม
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
เพิ่นบ่ให้เป็นตัวเงินเพิ่นให้เป็น
ซั่นนี่
อืม
ตัวเลข
ค่ะเพิ่นให้เป็นตัวเลข
อ๋อ
ค่ะ
ลางคนฟังจังซี่บัดสิว่าเพิ่นให้ตัวเลขล่ะคือบ่มากระจาย คันอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอีหลีน่ะคันเขาถือเขาเจ้าก็เฮ็ดบุญนำเองนั่นล่ะเขาเจ้าวางซั่นนี่ลางคน
ก็ให้มาแล้วเดี๋ยวนี้4งวดเด้อค่ะ4งวด5งวดแล้วเด้อค่ะ
แม่น ให้มาแล้ว
นี่คืองวดที่หก
เออเพิ่นอนุญาตให้ปล่อยทั้ง
งวดที่6
YouTube มา 3-4งวดมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
5งวดเนาะเพิ่นอนุญาตให้ปล่อย
5งวดแล้วแม่น5งวดค่ะ
มีงวดที่ 6 นี่
นี่คืองวดที่หก
ค่ะ
เพิ่นอาจสิมีปัญหาทางในก็ได้
ค่ะ
เนาะ
ก็บ่จักนำเพิ่นก็อาจสิเป็นได้
เออเพิ่นอาจสิมีปัญหาทางในก็ได้อาจสิว่า เห็นตัวเลขชุดนี้เนี่ย ไป ลงทางช่อง YouTube นะอีหยังจังซี่นะ
ค่ะ
เนาะเพิ่นก็เลยกำชับมามีงวดนี้ล่ะเพิ่นกำชับอีหลีงวดสองงวดมานี่เพิ่นกำชับอีหลี
ค่ะ ค่ะ เลขออกปุ๊บกิ้งลิงมาเลย
อืม
ค่ะ บอก
เออ เอาเลขไปออก YouTube อยู่บ่ว่าที่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะอย่าเอาไปออกนะโดยเด็ดขาดนะจังซี้นะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เพิ่นบ่ให้แบบ
อืม อืม
ปุ้งปานนั้นนะ
เรื่องของเรื่องมันบ่อยากบอกน่ะคือ
อืม
หางเทียย่านเสียเงินจังซี่บ่ค่ะหรือจั่งใด
บ่แม่นมันก็สิต้องมีอิหยังในเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ
เกิด
อืม
อิหยังจั่งซี้นะมันเป็น
เอาเอา
มาจั่งใดจั่งซี้นะเพิ่นว่าน่ะ
ก็ถือว่าให้เกียรติในการตัดสินใจเพิ่นซะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้ให้ตัวเลขมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่น สิให้เฮาเฮ็ดจั่งซี้ฮะให้เพิ่นให้เฮาเฮ็ดกลุ่มปล่อยในกลุ่มจั่งซี้เฮาก็ปล่อยในกลุ่มนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิให้จักงวดบัดนี้ถามแหน่บาด
เนาะ
โอ้ยบ่จักนี่เอาจนพู้นละมั้งรึจั่งใดก็บ่จักเอาจนสถานธรรม
อืม
สถานทำแล้วแล้วพุ่นนี้เนาะครบวัตถุอย่างพุ่นล่ะ
แล้วก็บ่จักเพิ่น ก็บ่รู้คือกันแล้วเลขนี่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าสิให้มามื้อใดอีกพร้อมนะบัดนี้
อืม อืม
แต่ว่าให้อยู่แต่ว่าหั้นจักมื้อใดนะ
ให้ FC ใจเย็นๆ
อืม
ก็คือจั่งซี้แหล้วเห็นบ่เมื่อคืนนี่มาจนว่า
ผู้ใดเข้ากลุ่มได้แล้วนะ อืม
รับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหวมาตั้ง2 ทุ่ม3 ทุ่มเมื่อคืนนี่
อืม
ท่าโพดท่าเดียวบางคนก็ได้
เพราะว่าเลขมันดังหลายนะ
อ้าว
โอ้
จั่งใดสิถิ่ม QR code ถิ่มไว้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ากลุ่มก็ add LINE เข้ามาครับ สิถิ่มเบอร์โทรไว้แล้วก็ QR code ไว้ สมมุติว่าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มป้าแป๊บเนาะ ก็ add เข้ามาเนาะเฮาก็สิทำการดึงเข้ากลุ่มนะครับหรือโทรมาถามซะก่อนสอบถามว่ารายละเอียดเป็นจังไดจังไดซะก่อน แอดก็สิ ลง QR code ไว้คันอยากเข้าก็สแกนเข้าได้เลยเนาะสำหรับกลุ่มเนาะ
ค่ะ
กลุ่มเจอุพาเฮง เนาะ ชุดเลขหลังกองนี่ล่ะวันต่อไปเนาะเอาคลิปนี้ก็กินเวลาไปพอสมควรแล้ว11นาทีกว่าแล้ว
ค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้ก็สิรบกวนเจอูเท่านี้ขอสรุปกินท้ายไว้ว่าตัวเลขยังไม่มี วันที่แน่ชัด
ค่ะ
ว่าจะมาวันไหนแต่ที่แน่ๆงวดนี้บอกว่าจะมาเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะมาปั๊บก็ลงปั๊บเลย
งวดนี้เห็นว่าคนได้หลายได้ทั้งบนทั้งล่างลางคนน่ะโทรมาน่ะ เทิงพูด โทรมาอยากเข้ากลุ่มก็ไปนั่นเบิ่งไลฟ์สดบางหนึงผมดีใจหลายผมเต้นบักกลางไงเลยโอ้ยเลขเข้าอีหลี
ยังได้ดึงไว้นะเต้น
แฮงย่านคนปล่อยก็ปานนั้น
คันราคาบ่สูงเลยนี่
โดดพุ่นแล้ว
ปาโธ
หัวต่ำหัว
บ่แม่นธรรมดา
กระโดดสุดเลยได้ดีใจนำ
ไข่นะ
FC เนาะ
อ่า
ดีใจนำ FC ที่เพิ่นได้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเฮาเองนี่เฮาก็ บ่นั่นดอก เฮาอยู่ใน ชุดนี้นี่ถือว่าเฮา ได้นำเสนอในส่วนนี้นี่เฮาก็ดีใจแล้วล่ะเอ้าจังไดก็รบกวนเจอูซ้ำนี้ขอบคุณเจอูหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ